สวัสดีทุกผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Weapon of Mythology นะครับ หรือว่าชื่อย่อก็คือเกม WOM Online นั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เกมครับเปิดเป็นช่วง Open Beta กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นไปแล้วประมาณ 7 เลเวลนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ แล้วก็ภายในเกมคร่าวๆนะครับว่าช่วง Open Beta นี้เป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดเล่นเป็นแบบเต็มรูปแบบและเติมเงินได้ด้วยนะครับนี่ฮะสัตว์เลี้ยงนะครับได้มาเพิ่งได้มาตอนเลเวล6เลเวล7ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมโจมตีให้ดูครับสกิลก็สวยงามนะครับสำหรับเกมนี้ฮะเล่นเป็นอาชีพที่ใช้หอกนะครับ มีการปล่อยสกิลจากอาวุธรองด้วยนะครับ นี่ฮะชุดกงชุดเกราะนะครับอลังการเลยทีเดียวครับ ตัวละครชายก็ดูเท่นะครับ ตัวละครหญิงก็น่ารักนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ โจมตีตาม quest ไปเรื่อยครับตัวเกมก็จะมี quest ให้เล่นเรื่อยๆนะครับให้เล่นตลอดเลยครับอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ให้ค่าไอ้แก่ๆนะครับ5ตัวนะครับค่าครบแล้วครับ เก็บของนะฮะของที่เป็นกล่องตกแบบนี้ถ้าเป็นอาวุธก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามันตกมานะครับเอา quest ไปส่งครับก็จะมีการวิ่งอัตโนมัติให้ด้วยนะครับนี่ฮะ ก็ทำ quest ไปเรื่อยครับสำหรับเกมนี้นะฮะเป็นเกมที่วิ่ง quest เล่นง่ายๆครับ ไปเก็บ ดอกริเวอร์วานิลานะครับ3อันครับ มาดูในส่วนของสกิลกันก่อนครับนี่ฮะเกมนี้ก็ถ้าเกิดว่าสามารถอัพสกิลได้ก็อัพได้เลยครับไม่ต้องใช้ skill point อะไรนะครับใช้แค่เงินอัพนะครับแต่ต้องเลเวลถึงก่อนนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ต่อไปนะครับกระเป๋าครับ ก็จะเป็นไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เป็นไอเทมที่ติดตัวด้วยนะครับส่วนของข้อมูลพลังส่วนตัวครับ ก็จะมีทางพลังต่อสู้นะครับอันนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากเราใส่อาวุธหรือว่าเครื่องป้องกันที่มีสถานะดีกว่าเดิมนะครับค่าพลังต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับระบบต่างๆก็จะปลดล็อกเพิ่มเติมขึ้นด้วยครับเลเวล20 30 ก็จะปลดล็อกขึ้นมาอีกครับอันนี้เป็นส่วนของเครื่องรางหรือว่าอาวุธรองนั่นเองครับสามารถอัพสกิลอะไรให้กับมันได้นะครับ ก็นี่ครับมีประมาณนี้ครับสำหรับเกม Weapon of Mythology ครับในช่วง Open Beta ครับใครยังไม่ได้เล่นครับลองเล่นด่วนเลยนะครับเกมนี้ขอบอกว่าสนุกมากครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ